Welcome to Feedpod.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ Gameshow Story นอกรอบครับ เพราะทุกเกมโชว์มีเรื่องราวเช่นเคยนะครับเจอกันเป็นประจำแบบนี้ที่ Feedpod กับผมวินสุภวิทย์แบบนี้เป็นประจำนะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกหูสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการของเราด้วยนะ ปกติเนี่ยจะมีแค่ผมนะฮะกับคนใน GSH เนี่ยมาร่วมรายการให้ความรู้นะฮะเรื่องเกมโชว์กันทุก EP นะครับแต่วันนี้พิเศษครับเพราะเราได้มีสุภาพสตรีมาร่วมรายการกับเราเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ วันนี้เราก็ขอต้อนรับนะครับ คุณนุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปุยนุ่นจิตตมาศกุสุโมทค่ะ
ฮะปกตินี่ชอบดูเกมโชว์ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ติดตามสักเท่าไหร่ค่ะ แต่พอจะรู้จักอย่างรายการพวก I Can See Your Voice แล้วก็ The Masked Singer ค่ะ
อ๋อโอ้ I Can See Your Voice กับ The Mask เนาะสองรายการนะฮะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรานะฮะใน episode นี้เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบครับเกมโชว์ในยุคอดีตกับปัจจุบันนะฮะว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง นะฮะหลายๆคนเนี่ยดูเกมโชว์มาเยอะนะก็หลายคนไม่รู้ฮะว่าดูมาในยุคนี้กับยุคนู้นมันต่างกันยังไงวะเฮ้ยเกมยุคนี้เป็นยังไงเกมยุคนู้นกติกาเหมือนกันยังไงบางรายการอยู่มานานนะฮะแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนกติกาอยู่ตลอดเวลานะแต่เราจะไม่ได้เจาะลึกไปถึง detail กติการายการนะครับเราจะพูดแค่แบบว่าเป็นภาพรวมเฉยๆนะฮะเช่นพวก การดำเนินรายการนะฮะเงินรางวัลของรางวัลฉากแสงสีเสียงอะไรอะไรแนวๆนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับอ่ะมาไม่เสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับที่หัวข้อแรกครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบรายการนะครับ ในอดีตเนี่ยเกมโชว์นะฮะจะเน้นเป็นประเภทนะฮะพวกตอบคำถามชิงเงินรางวัลซะส่วนใหญ่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า quiz show นั่นเองนะครับก็เน้นตอบคำถามเป็นหลักนะฮะและมีเงินหรือของรางวัลราคาสูงครับเป็นของล่อตาล่อใจนะครับยกตัวอย่างเช่นเกมเศรษฐีครับของ Bond and Associate นะครับที่ต้องตอบคำถาม 16 คำถามกับ 3 ตัวช่วยนะครับเพื่อชิงเงินรางวัล1ล้านบาทเป็นต้น
ส่วนในยุคปัจจุบันเกมโชว์สมัยนี้เน้นวาไรตี้ซะส่วนใหญ่ เน้นมีความตลกผสมในรายการเพื่อให้คนดูผ่อนคลายดูได้เพลินๆ ไม่ตึงจนเกินไป เช่นเวทีทองของ Workpoint Entertainment รายการภาษาไทยในตำนาน ที่โลกโซเชียลนำภาพปริศนาคำทายไปทายเล่นกับเพื่อนๆ และรายการประเภทดราม่าชีวิต ที่จะเห็นได้จากรายการประกวดร้องเพลงที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ และพูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากของผู้ร่วมรายการ ตัวอย่างเช่น เก่งจริงชิงค่าเทอมของวันเอ็นเตอร์ไพรส์ ที่เปิดโอกาสให้เด็กไทยที่มีความสามารถแต่ขาดทุนทรัพย์ มาร่วมรายการตอบคำถามชิงเงินไปเป็นทุนการศึกษาเป็นต้น
ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อที่2ครับ เกี่ยวกับเรื่องของฉากและระบบแสงสีเสียงนะฮะสมัยก่อนเนี่ยฉากเนี่ยจะใช้กล่องไฟและลูกไฟเยอะมากนะฮะ แล้วก็เน้นฉากกว้าง มี detail ในฉากเนี่ยเรียบง่ายนะครับ หรือถ้าไม่ทำเรียบง่ายก็คือลง detail ละเอียดไปเลยนะครับ แล้วก็บางรายการเนี่ยเลือกที่จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากและใช้ในเกมการแข่งขันของรายการด้วย คือสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนนะหลายคนรู้นะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในตลาดนั้นมีอยู่เพียงไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้น ส่วนใหญ่คอมพิวเตอร์ก็คือจะใช้ในตามออฟฟิศนะฮะใช้ตามบริษัทต่างๆนะครับ ไม่ค่อยได้มาใช้ในอุตสาหกรรมทีวีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ใช้จริงๆ ก็เน้นแบบว่าเล่นใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มไปเลยนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พลิกล็อกนะครับของ GSL นะครับ หรือจะเป็นชิงร้อยชิงล้านชาชาชานะครับของ Workpoint นะครับ ก็อย่างพลิกล็อกเนี่ยก็เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะฮะเป็นจอบอกคะแนนอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ฉากเนี่ยทำให้ดูล้ำดูทันสมัยนะครับ ก็ใส่ลูกไฟใส่อะไรเยอะๆลงสีเป็นน้ำเงินน้ำเงินเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบว่าดูล้ำนะฮะหรืออย่างชิงร้อยชาชาที่เราบอก mention ไปเมื่อกี้ก็แน่นอนฮะเกี่ยวกับเรื่องของลูกไฟนะฮะฉากลูกไฟนะฮะลงนีองนีออนอะไรเต็มฉากไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ส่วนยุคปัจจุบันจะเน้นทำฉากสูงหรือกว้างลงดีเทลเยอะๆ บวกกับจอ LED ในการประกอบฉาก ให้รายการดูยิ่งใหญ่ตระการตา และบางรายการก็เลือกที่จะใช้จอ LED ในตัวเกมของรายการเช่นกัน เช่นกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านของ JSL เดอะวอลล์กำแพงพลิกชีวิตของมีมิติเป็นต้น
โอเคไปหัวข้อต่อไปนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของของรางวัลครับ สมัยก่อนเนี่ย รายการเกมโชว์นะฮะจะแจก5อย่างง่ายๆครับเงินทริปบ้านทองและรถนะครับ5อย่างนี้เท่านั้นเลยนะไม่ค่อยมีเห็นแบบว่าแจกยิบย่อยแบบของแปลกๆสักเท่าไหร่ นะฮะถ้าอย่างต่างประเทศเนี่ยบางรายการเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มีของรางวัลมีเงินรางวัลล่อตานะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะเน้นแจกหนักๆแจกเน้นๆไปเลยนะครับหรือแบบว่าตั้งแบบว่าพวกของรางวัลราคาสูงนะครับเพื่อล่อตาล่อใจผู้แข่งขันนะครับยกอย่างเช่นอาจจะอย่างแจกเงินก็เกมทศกัณฐ์ครับของ Workpoint นะฮะ10 หน้า 10 ล้าน นะสโลแกนนี้นะฮะใครๆก็ดูกันตอนนั้นออนอยู่โมเดิร์นไนน์จันทร์ถึงศุกร์เนาะเย็นๆหน่อยนะครับคุณปัญญาก็จะมาเปิดทายหน้านะครับทีละครึ่งหน้านะเปิดหน้ามาทายว่าหน้านี้เป็นหน้าของใครเป็นบุคคลทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็มาทายกันนะครับถ้าอยากแจกทองก็เกมแก้จนและเกมจราชนของ Workpoint เช่นกันนะครับแจกทีก็แจกไปเลย120 บาท นะ120 บาทนี่คือต่อคนนะครับก็คือผู้เล่น120ทางบ้านที่ตอนนั้นเขาจะมีชิงโชคด้วยเนาะทางบ้านเขาก็ชิงโชคมาส่งชิ้นส่วนนะฮะผงซักฟอกเอยซุปก้อนเอยสบู่เอยอะไรว่าไปน้ำยาล้างจานนะฮะอะไรอย่างนี้หรือส่งไปไปรษณียบัตรสินค้าอะไรก็ว่ากันไปแจกทีก็2ฝั่งเลยฝั่งละ120 40 บาทนะสมัยนั้นก็เกือบ2 ล้านนะถือว่าสูงมากนะครับแจกบ้านครับเกมโซนฮะเกมโซนของ Mass Monitor นะปัจจุบันก็คืออยู่ในของแกมมี่นะครับแจกหนักครับแจกทีหลังละ3 ล้านนะครับหลังละ3 ล้านแจกใหญ่ไปเลยบ้านเป็นโครงการ The Natural Park นะอยู่แถวๆไม่แน่ใจว่าน่าจะรังสิตหรือที่ไหนสักแห่งเนี่ยจะไปได้เหมือนกันนะแต่ประมาณนั้นหลังละ3 ล้านนะฮะเยอะมากแจกทริปครับก็ลุ้นข้ามโลกครับของ Media of Media นะฮะที่ดารานะฮะสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนในโลกนะครับเขาอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้แล้วก็เล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งของนะครับที่อยู่รอบโลกว่าสิ่งของนี้ใช้ทำอะไรนะครับหรือมีไว้เพื่ออะไรนะครับเล่นไปเล่นไปใครชนะประจำสัปดาห์ก็จะได้ทริปนั้นแน่ๆเลยนะฮะแล้วก็ได้ Pocket Money แล้วก็ไปสะสม Pocket Money เพิ่มอีกล้านหนึ่งนะอะไรประมาณนั้นนะครับสุดท้ายก็คือรถยนต์ครับมองง่ายสุดเลยครับมาตามนัดครับรัชฟิล์มทีวีนะฮะแจกทีครับก็ The Winner และรอง The Winner คนละคัน2คันไปเลยนะซึ่ง The Winner ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเป็น The Winner ปุ๊บแจกไปเลยนะฮะก็ลุ้นเปิดป้ายอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
ส่วนยุคนี้เนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันหลาย ๆ รายการเลยลดเงินรางวัลที่จะแจกลงเหลือ 50,000 ถึง 100,000 บาทโดยประมาณ น้อยรายการที่จะกล้าแจกเงินล้าน อย่างหลักหมื่นก็ 4 ต่อ 4 แฟมิลี่เกมของช่องวัน ฟรีแมนเทิล สำหรับหลักแสนก็ดิอายมองตาก็รู้ใครของอามาเตราสุ และหลักแสนก็เป็นดาวินชีเกมถอดรหัสของอามาเตราสุเช่นกัน หรือแจกรถยนต์เช่นเกมแจกรถของเซิร์ฟไลท์และโกบานาน่า ชื่อก็บอกอยู่ว่าเกมแจกรถจะให้แจกอย่างอื่นก็ยังไงอยู่ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นแนวเรียลิตี้โชว์และรายการประกวดต่างๆ ที่ต้องเล่นคัดคนออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือหนึ่งคน รับเงินรางวัลของรายการและตำแหน่งแชมป์ตอนท้าย เช่น มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ ของเฮริโคเนียเฮชกรุ๊ปเป็นต้น
นะโอ้นี่สมัยนั้น เอาจริงๆเท้าความเพิ่มอีกนิดนึงบางทีบางรายการไม่แจกเลยด้วยนะฮะบางรายการไม่แจกเลยด้วยในยุคนี้นะคือแบบว่ามาแล้วมาเอาความภาคภูมิใจกลับบ้านไปเฉยๆนะฮะอะไรอย่างนี้หรือบางทีแบบว่ากฎก็แบบว่าตั้งแบบยากๆเลย กว่าจะได้ทีนะฮะก็คือแบบยกตัวอย่างเช่นอย่างเกมคนซ้อนคนนะครับของWorkpoint นะครับที่แบบว่าตั้งแบบว่าให้สะสมแชมป์ให้ได้5สมัยแล้วได้100,000อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ส่วนใหญ่แชมป์ในรายการก็ส่วนใหญ่จะขอพัก <laughs> นะครับก็จะขอพักขอลานะฮะลาไปนู่นลาไปนี่ติดงานว่าง่ายๆนะครับทำไงได้รายการไม่ขายตี 3มาทำไงได้เนาะ นะฮะอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะไปประเด็นต่อไปดีกว่าประเด็นที่4ครับเกี่ยวกับเรื่องของรายการทำเองนะฮะกับรายการซื้อลิขสิทธิ์ นะฮะ ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนคนไทยเรานะครับทำเกมโชว์แบบคิดเองทำเองนะฮะหรือถ้าบางทีนะฮะขี้เกียจหน่อยก็ลอกกันเอง <laughs> นะครับ คือเอาจริงๆนะฮะ ยุคนั้นกฎลิขสิทธิ์บ้านเรายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับบ้านเราก็จะมีคำเรียกนะฮะก็จะใช้คำว่าดูจากต่างประเทศเป็นต้นแบบ นะครับเป็นการอ้างให้รอดจากลิขสิทธิ์ในตอนนั้น นะครับอันนี้ไม่ได้อำนะฮะอันนี้เรื่องจริง นะฮะประมาณนั้นนะ นะฮะหรือนะฮะบางทีก็ รายการก็เอาจริงๆก็เอาพื้นจากเขามาเลยนะน้อยรายการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในตอนนั้นนะฮะถ้าอย่างรายการที่แบบคิดเองทำเองในบ้านเรานะฮะก็จะมีจุดเดือดครับของ JSL นะฮะก็เป็นรายการที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิประหลอดเนาะ100 องศาอะไรอย่างงี้นะครับเกมล่าของ JSL ครับเกมล่ามหาสมบัตินะอันนี้โอ้แตกลายออกมาเป็นหลายยุคมากนะเกมล่าทวินเกมล่ามหาสนุกเกมล่า 2,000 เกมล่าทะลุมิตินะฮะเยอะแยะมากมายก็เล่นเกมบันไดงูตอนต้นรายการแล้วก็ไปตะลุยเมืองนะฮะฝ่าด่านอุปสรรคอะไรต่างๆไปลุ้น 500,000 ตอนท้าย นะครับแล้วก็อีกอันนึงครับแฟนพันธุ์แท้ครับของ Workpoint อันนี้บ้านเราคิดเองทำเอง นะครับอะไรอย่างนั้นเป็นต้น
ส่วนปัจจุบันซื้อลิขสิทธิ์อย่างเดียวเลยจ้า ไม่ค่อยคิดทำเองสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะซื้อจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิสราเอล เกาหลี และญี่ปุ่น เช่น I Can See Your Voice ของ Workpoint กับ CJ ENM Hollywood Game Night ของมีมิติ กับ NBC Universal International Studio ซุปตาท้า OX ของช่องวัน กับ CBS Studio International แลกระทึกโลกของ Go Banana Dolly Media และ Abot Hame Iri Divided คนไม่ยอมเกมของมีมิติ และเทาป้า หรือจะเป็น Walk Out กำแพงวัดกึ๋นของ Media Studio Zense Entertainment Nippon TV และ Red Arrow Studio International เป็นต้น
โอเคสุดท้ายครับประเด็นสุดท้ายนะครับ เราเอาจริงไม่เรียกว่าประเด็นดีกว่าเรียกว่าเป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้พูดดีกว่านะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรและผู้ร่วมรายการครับพิธีกรครับในปัจจุบันเอาจริงๆเราก็จะเห็นรุ่น legend นะฮะรุ่นใหญ่ๆทำรายการอยู่นะครับยกเช่นเสียตาครับคุณปัญญานิรันดร์กุลนะฮะปากิ๊กครับซูโมกิ๊กเกียรติกิจเจริญนะฮะพี่ดูครับพี่ดูสัญญาคุณากรนะครับอันนั้นก็เป็นรุ่น The Legend มีอีกหลายคนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแล้วก็รุ่นก็ยังทำรายการอยู่หลายๆคนนะครับบางคนเขาก็อยู่ในวงการทีวีแต่ไม่ได้ทำเกมโชว์แล้วยกตัวอย่างเช่นอาต่อยไตรภพเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เขาก็ไม่ได้ทำเกมโชว์แล้วนะเขาก็ไปทำรายการอาหารทำทอล์กโชว์อย่างเดียวเกมโชว์ไม่ได้ทำแล้วนะฮะแล้วก็จะมีดาราหน้าใหม่ๆนะครับมาเป็นพิธีกรในยุคนี้มากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น พี่กันครับคุณกันกันตถาวรนะครับพี่เกลือนะครับ คุณกิติเชี่ยววงกุลนะครับหรือพี่ซีครับพี่ซีศิวัฒน์นะฮะเป็นต้นนะ
ส่วนผู้ที่มาร่วมเล่นเกมในรายการ ก็ยังมีดารานักแสดงมาเล่นซะส่วนใหญ่เหมือนสมัยก่อนอยู่ดี แต่ก็มีรายการที่เปิดรับผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เห็นง่ายๆก็ The Price is Right Thailand หรือราคาพารวยของทีวีทันเดอร์ที่เปิดโอกาสให้คนดูมาเล่นเกมทายราคารับของรางวัลไปแบบง่ายๆนั่นเอง
แจกหนักฮะ The Price is Right ราคาพะโล้จริงๆบ้านเรานี่แจกหนักมากนะแจกทีแจกหลายล้านเลยนะมาเล่นเกมทายราคาสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวันกันเองแล้วก็เล่นมินิเกมเกี่ยวกับสินค้านะครับลุ้นของรางวัลต่างๆลุ้นเงินลุ้นทริปลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าลุ้นรถยนต์นะแจกทีก็แจกกันเป็นล้านแจกทุกวันเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะไหนจะเรื่องของผู้สนับสนุนในรายการอีกนะฮะที่สมัยก่อนนะครับเรียกว่าเกมโชว์ไทยเราจะควบคู่ไปกับการเปิดแผ่นป้ายผู้สนับสนุนเรียงรายมากมายนะครับ เรียกว่ามีแผ่นป้ายวางตั้งเป็นแผงซูเปอร์มาร์เก็ตเลยทีเดียวนะฮะวางที10 20 30 ใบนะครับส่วนปัจจุบันครับเนื่องด้วยกฎกสทช.นะครับ <laughs> ครับกฎกสทช.นะครับที่คุมเรื่องการโฆษณารายการนะฮะทำให้การเปิดแผ่นป้ายนะฮะได้ค่อยๆเลือนหายไปจากเกมโชว์ไทยนะครับปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ 3-4 รายการถ้วนที่ใช้นะฮะ มีทั้งที่ยังอยู่ในทีวีและข้ามไปใช้ในรายการวิทยุแทนแล้วนะตอนนี้นะฮะจนเหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วนะฮะแล้วก็ ไปเน้นขายตรงในช่วงท้ายรายการนะครับหรือขายแม่งระหว่างรายการไปเลยนะครับยกตัวอย่าง อย่างถั่งเช่าเอยครีมเอยเซรั่มอาหารเสริมนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้ไฟฟ้ามาหมดครับถามตรงนี้กับกสทช.นะครับมันต่างตรงไหนกับการใช้เปิดแผ่นป้ายในรายการครับ เป็นไงล่ะวงการทีวี ไม่ยอมให้ขายแบบว่าขายอ้อมๆกูขายตรงเลยดีกว่า <laughs> นะครับแม่งเอ้ย นะอ่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะฮะก็หมดแล้วครับกับเรื่องราวความแตกต่างของเกมโชว์ไทยในอดีตและปัจจุบันนะครับเอาจริงๆนี่เป็นเพียงข้อมูลแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ได้พูดอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบในเกมกติกาของแต่ละรายการยิบย่อยไปอีกซึ่งอันนั้นอยู่ใน Gameshow Story ซีซั่น2ที่เรากำลังจะทำตอนเดือนมกราคมนะครับเพราะนั้นก็รอกันนิดนึงแล้วกันนะฮะเรากำลัง รวบรวมข้อมูลนะฮะให้ทีมงานหลังบ้านเรารวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ นะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะฮะเราอาจจะเอามาพูดอีกเนาะถ้าแบบว่าถ้าท่านสนใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบนะฮะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลในยุคนู้นยุคนี้นั้นถ้าท่านชอบแบบนี้เราสามารถทำให้ท่านได้จริงก็คอมเมนต์มาบอกเราละกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเราต้องขอขอบคุณนะฮะคุณนุ่นที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ หมดเวลาของเราแล้วนะครับ สามารถติดตามรายการของเรานะฮะได้ที่ช่องทางพอดแคสต์ของ Feedpod ได้เลยนะครับ ได้แก่ Anchor Spotify Google Podcast Radio Public Breaker Overcast และ Pocket Cast นะครับ YouTube ครับ Feedpod ครับนะก็ search เข้าได้เลยนะฮะ YouTube นะฮะ /feedpod นะครับ Facebook นะครับ Feedpod เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็น Twitter ครับ @feedpods ไทยนะฮะ Feedpod เติม s นะฮะแล้วก็ไทยนะครับ รวมถึงติชมรายการได้ที่แฟนเพจนะฮะ Facebook ของ Feedpod แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของ GSH Plus Channel ได้เช่นเดียวกันนะครับหมดเวลาแล้วครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ใน Gameshow Story นอกรอบนะครับ วันไหนก็ได้กี่โมงก็ได้ที่ Feedpod แบบนี้นะครับ เช่นเคยครับ Gameshow Story เพราะทุกเกมโชว์มีเรื่องราววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpot Feed Happiness in Your Life with our podcast.